ส่วนคลิปนี้นะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน เจ โอ ทู นะคะ ให้บอกว่าเป็นเรื่องเล่าของการเข้าไปเบิ่งหนังแล้ว มีความรู้สึกจังใดแบบใดเอิ้นว่ามาสปอยหนัง <laughs> พี่น้อง แต่ละคนก็เว้าไปคนละบทคนละตอนคนละฉากนะคะ พี่น้องบอกว่า คือต้องไปเบิ่งกับตานะนะพี่น้องเออแอดเพนเองก็รอเด้มื้ออื่นนะคะมื้ออื่นวันอาทิตย์เนาะพ้อกันเด้อเพราะว่าอีหลาน้อยสิมาอุดรเด้นะคะ และแน่นอนที่สุดก็สิได้มีการเอ่อบอสโจเพิ่นได้เอามาลงให้เบิ่งว่าอาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นไล่คุยกันเออว่าประมาณนั้นซะเนาะ น้ำตาจะไหลนะคะ จากครูอวยพรให้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นี่ไม่ไม่มัดมาเลยพี่น้องเออหวังว่าบารมีครูอาจารย์จะหนุนนำทรงอยู่ให้หนังคายอ้อปังๆนะครับ ขอบคุณแฮชแท็กครูสลาพี่น้องครูสลาไล่มาคุยกันพี่น้องเบิ่งดูนี่ ดีใจนำหลายๆเด้อครับโจสั่น ครับขอบพระคุณครูสั่นนะคะ เออคนไปเบิ่ง หนังออกมา คนไปเบิ่งหนังออกมา บอกว่าดีมาก ครับเออบอสโจตอบนะคะพี่น้อง พลังบอกต่อสิทำงานเอง น้ำตาเออน้ำตาผมจิไหลล่ะครับว่าซั่นว่าเออ ผ่านร้อยล้านน่าสิมองเห็นไม่ยากนี่คือครูสลาเพิ่นให้กำลังใจส่งสติกเกอร์มานะคะพี่น้องทางบอสโจบอกว่าน้ำตาจิไหลแล้วนะคะพี่น้อง จอดนะพี่น้องเนาะ เดินหน้าไปได้ด้วยดีด้วยความว่าครูสลาเพิ่นเป็นผู้ให้สโลแกนตั้งแต่ที่แรกๆเด้พี่น้อง บ่เห็นบ่แม่นบ่มีบ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากายนะคะพี่น้องแต่ในส่วนของครูสลานะคะพี่น้องบอสโจเองก็ได้ไปนำเชิญ ให้มาเปิดตัวภาพยนตร์ในมือกาล่าแต่ท่านเองก็บอกว่าเบิ่งเวลาก่อนคงจะเป็นเวลาที่บ่เหมาะสมหรือว่าบ่ว่างลงนั่นเองนะคะก็เลยบ่ได้มาแต่เพิ่นก็ยังส่งกำลังใจให้จังซี่ล่ะเนาะพี่น้องถือว่าคนที่ อ่าน่านับถือผู้หนึ่งในประเทศนะคะพี่น้องเพิ่นก็ให้กำลังแรงใจมากนะคะบ่ได้หมายความว่ามีแต่ครูสลาเด้พี่น้องมีอีกเยอะแยะครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาแต่ละผู้ละคนล้วนแล้วแต่ทุกคนมีคายอ้อนะคะพี่น้อง และที่สำคัญหลังจากไปเบิ่งมาแล้วนะคะพี่น้องก็คือเรื่องเล่าของการมาสปอยหนังกันจักหน่อยนะคะมาเริ่มต้นจากอีหลาน้อยนะคะพี่น้องขอสปอยในตอนนู้มักคักเออมักคักตอนนี้พี่น้องนี่แอดเป็นอีกบ่ทันได้ไปเห็นเนาะแอดเป็นอีกก็สิจำไว้เด้อว่ามาสปอยตรงไหนจังใดแน่นะคะพี่น้อง มาสปอยว่าฉากที่พี่การเออ ที่การทัศนะนะคะพี่น้องเพิ่นได้ขึ้นไปเหยียบเทิงสร้างห้างโอ้ยพี่น้อง ขึ้นไปเหยียบเทิงสร้างห้างเห็นบอกว่ามีผีตาแดงอยู่ในสร้างห้างพ่อพี่น้อง เออขึ้นไปเหยียบเทิงสร้างห้างแล้วก็ไปซ่องว่า เออสวัสดีเบบีประมาณนั้นอีหลาน้อยมักแข้งพี่น้องสวัสดีเบบีเด้เออให้บอกว่าต้องไปเบิ่งให้ได้พี่น้องเออผู้ที่มาสปอยเรื่องเล่าวของยายเฒ่าตาแดงๆนี่เห็นจะเป็นนั่นเอ่ออีสานผ้าสวบพี่น้องอีสานผ้าสวบบอกว่าตาแดงๆโผล่มาโผล่มาแล้วมาอีกและที่สำคัญหลายคนก็ว่าอันยายตาแดงๆอันนี้แม่นผู้ใดแสดงพี่น้องยังบ่มีการเปิดเผยเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งไปซะก่อนก็แล้วกันไอ้เพิ่นก็ว่าท่านได้เห็นเนาะที่สิตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นหยังจังค่อยบ่ไปเบิ่งก่อนนี่ล่ะมาจอบเบิ่งอยู่ว่าหมู่สปอยตรงใดมุมใดสิได้ตั้งใจเบิ่งและแน่นอนที่สุดก็คือสิต้องเข้าห้องน้ำซะก่อนมันค่อยสิบ่ได้กระพริบตานะคะพี่น้องประมาณนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะคะพร้อมกันนี่นะคะพี่น้องจากอีหลาน้อยแล้วก็มีอีกหลายผู้หลายคนบ่มาถึงอันบ่มาถึงอีสานผ้าสวยกสิสปอยไอ้การทัศนะนี่ละหลายที่สุดกับน้องอีแววกับออมแอมนะคะพี่น้องเออบ่ว่าจะเป็นอยู่เทิงรถบัสบ่ว่าจะเป็นอยู่เถียงหน้าน้อยเออคิดภาพไปแล้วเด้หมู่บ่ทันได้เบิ่งอ่ะคิดภาพไปแล้วเด้ได้ยินเว้าแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออเป็นเรื่องราวของสนุกสนานกันจริงๆนะคะแล้วบัดนี้หาลางคนก็บอกว่าเออหางคนก็บอกว่าคิดถึงฉากไหว้ครูเออมักฉากไหว้ครูเออเห็นบ่ล่ะคะบางคนก็บอกมักฉากเอ่อที่กำลังเอิ้นว่าหยังล่ะกำลังเว้าจาเสวนากันอยู่ตอนช่วงกำลังไหว้ครูนะคะมันก็หังสิมีผู้ที่บ่เอาความครูน่ะเนาะพี่น้องบอกว่าสุดยอดห่าลางคนก็เว้าไปถึงตรงนั้นนำนะคะแต่ว่าฉากที่เว้าถึงหลายที่สุดก็คือฉากบนรถบัสพี่น้องเออไปเบิ่งกันหลายๆก็คือฉากนี้ล่ะนะคะแน่นอนที่สุดก็สิไปจอบเบิ่งต้องเบิ่งให้เห็นสุผู้สุคนหาลางคนบอกว่าเจ้าเห็นข่อยบ่ว่าซั่นเออคิดถึงไปนะคะบ่าวอ้อเออบ่าวอ้อนะคะพี่น้องโอ้ให้บอกว่านักแสดงมีหลายแล้วต้องไปจอบเบิ่งนะคะพี่น้องบ่าวอ้อเห็นข่อยบ่นี่ว่าซั่นพี่น้องหาลางคนก็ได้ออกฉากเดียวแม่นบ่ล่ะพี่น้องถือว่าเป็นศิลปินรับเชิญนะคะก็ต้องไปจอบเบิ่งได้พี่น้องว่าผู้ใดจังใดอยู่หมองใดมุมใดของภาพยนตร์นะคะสุดยอดและที่สำคัญอีหลาน้อยไปแสดงรับบทใดแน่นะคะเห็นหลายคนนะคะบ่ว่าจะเป็นมหาสมปองนะคะเพิ่นเองก็บอกว่าอีหลาน้อยบ่ได้ไปเรียนการละครมาบ่ได้ไปเรียนการแสดงมาคือแสดงเป็นสมงึดสมงงแท้อยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะมันเป็นการเก็บความอยากไว้เด้เออให้เบิ่งหมู่ซะก่อนน่ะนะหมู่สปอยมาว่าจังใดเนี่ยแบบใดไงนะคะแล้วได้ยินว่ามหาสมปองนี่เพิ่นบ่ได้แสดงเป็นพระ แล้วเพิ่นไปแสดงเป็นหยังก็ต้องนำไปเบิ่งอีกเด้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แต่บอกว่าโอ้หลากหลายที่ได้ยินใส่หูเนี่ย มันเฮ็ดให้หลายผู้หลายคนที่บ่ทันได้ไปเบิ่งนี่อยากไปเด้พี่น้อง เอออยากไปอยาก แต่เป็นหยังไอ้เพิ่นถึงรออยู่นี่รอคืออีหลาน้อยสิมาวันอาทิตย์พี่น้อง มื้ออื่นสิได้พ้อกับอีหลาน้อย สิได้พ้อพ่อโจ เนาะบ่รู้ว่าสิได้พ้อไผแน่เด้ เรื่องของดาราเพิ่นเดินสายเด้จะมีน้องเน็กบ่จะมีน้องการทัศนาบ่สิมีน้องตูมตามบ่แม่นบ่ล่ะแน่นอนที่สุดสิได้พ้ออ่าสุผู้สุคนนั่นแหละนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเสียนนท์ซ้อบีเพิ่นไปกันเป็นหมู่คณะนี่ เด็กน้อยก็ไปเด้อน้อง YouTube ก็ไปเนาะเออหลักๆเลยก็คือบอสโจกับอีหลาน้อยนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดผู้ใดก็อยากไปเห็นแม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้าตามนั้นอีแวว อีแววสิมาอุดรบ่ แม่เพชรรออยู่เด้อนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หากว่าอยากจะสนับสนุนทางช่องก็ซุปเปอร์แตงหรือว่าสั่นก็เป็นสมาชิกช่องนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ